ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจ้ะที่สวยมากๆเลย น่าทึ่งเหมือนกันจ้ะที่สนาม ไม่ใช่สนาม <laughs> ทุ่งหญ้าของเขาแล้วเขาตัดแบบได้เตียนลึบทุกแปลงเลยอะถึงจะเป็นเขาสูงชันเขาก็ตัดจน เนียนกริบเลยจ้ะ ตรงนั้นก็มีเสียงวัวกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง อยู่ไกลๆนั่น เขาเลี้ยงวัวไว้อยู่กับบ้าน ต่างอยู่จะต่างจากที่สวีเดนอยู่ สวยกว่า <laughs> โอ้ยดีใจที่ได้มา บนนี้ก็จะเป็น โรงแรมจ้ะ หมอกแบบว่าอยู่ติดกับหลังคาเลยอะหมอกมันขึ้นจากพื้นนี่แหละ มีแต่หมอกเต็มเลยนะ ตรงนี้ก็อยู่ที่สูงอยู่จ้ะ พี่อ้วนก็พาขับรถขึ้นมา อันนี้ก็เป็นโรงแรมจ้ะ เขาบ้านกับโรงแรมเขาทำมาจากไม้มันก็สวยดีอีกแบบหนึ่งนะ เป็นไม้ ตอนนี้เป็น low season ก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ อากาศก็เย็นๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราขับรถกลับแล้วเราจะถ่ายคลิปจากในรถอาจจะ มีมัวมัวๆเบิ้ง ถ้าฝนตก คนที่นี่เขาขับรถแบบ รีบร้อนมากเลยอะ่ะ เราจะขับรถช้าๆ เพื่อถ่ายคลิปก็ไม่ได้ โดนจ่อก้น <laughs> โดนรถคันอื่นจ่อก้นสวยมากเลยเนาะ หมอกกำลังขึ้นจากภูเขา เดี๋ยวเราดู บนทางขากลับจ้ะ โรงแรมอันนี้โบสถ์ ดอกไม้เขาก็งามๆเหมือนกับว่าฝนเขาดีน่ะ สวยกว่าที่บ้านเรา บ้านเรานี่หมายถึงสวีเดน
No.
เบม โซ รถ <laughs> ที่นี่เขาด่วนด่วน เขารีบรีบ พี่อ้วนก็เลยจะปล่อยให้เขาแซงไปก่อนจ้ะ เพราะว่าเขาขับกันคล่องเนาะไอเราไม่ชินทางเราก็กลัวเด็ก ตามระเบียงบ้านแต่ละบ้าน ดอกไม้แบบโอ้ยงาม สวยมาก
Blommor.
สวยมาก
Kolla där då. Kolla ljuset över berget.
อ่า อ๋อ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แสงส่องลงไปตรง กลางเขาโอ้ยสวยมาก
Satan vad vackert det är.
โอ้ยสวยสวย งาม เหลือเกินพี่น้องเอ้ย สองไม้สองมือจ้ะทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอน งามเนาะ บ้านไม้
Jävlar med grönt där i alla fall.
อืม Har de vinter eller?
Det var lite häftigt att det har regnat, det var sån dimma. För det hade man inte sett om det var rent solsken.
อุ้ยบลู ดอกไม้ หลังนู่นก็เหมือนกัน จะลงเขาแล้ว ว้าวหมู่บ้านข้างล่าง Vänta lite. กลับก่อนจ้า กลับไปที่พักแหละ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า